แฟนนางงามไทยกรี๊ดสนั่น แอนโทเนีย โพซิ้วทุบประวัติศาสตร์ตอบคำถามสุดปังสามารถเข้ารอบ 3 คนสุดท้ายสำเร็จลุ้นชิงมงมิสยูนิเวิร์ส 2023 เข้าสู่รอบตอบคำถามแล้วสำหรับการประกวด Miss Universe 2023 ครั้งที่ 72 ที่จัดขึ้นณ ประเทศเอลซัลวาดอร์ที่เหล่าบรรดาแฟนนางงามและผู้คนทั่วโลกตั้งรอคอยและลุ้นไปพร้อมๆกันว่าปี 2023 นี้สาวงามจากประเทศไหนจะสามารถคว้ามงกุฎไปครองได้สำเร็จ ขณะที่ด้านแอนโทเนียโพซิ้วก็ทำได้ดีในทุกรอบสามารถผ่านเข้ารอบ 20 คนรอบ 10 คนและรอบ 5 คนสุดท้ายมาได้อย่างสวยงามท่ามกลางแฟนๆนางงามทั่วประเทศที่ส่งกำลังใจให้ และก็ทำเอาหลายคนนั่งไม่ติดไปตามๆกัน โดยในรอบตอบคำถามในรอบ 5 คนของแอนโทเนียโดยเธอได้คำถามว่า ถามเด็กที่โดนบูลลี่ดูอยู่จะบอกเขาว่ายังไง ซึ่งเธอตอบว่า ฉันจะบอกว่าอย่าฟังสิ่งที่คนอื่นพูดเพราะสุดท้ายแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเอง แต่มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะโต้ตอบอย่างไร ใช้เสียงของเรายืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้องและเป็นโอกาสที่เราอยากเห็นในโลกด้วยการเป็นผู้นำด้วยการเป็นตัวอย่าง อย่าฟังความเกลียดชังเพราะมันไม่ได้กำหนดรูปแบบเรา แต่ฟังสิ่งที่เราได้รับและวิธีที่เราจะก้าวไปข้างหน้าจากจุดนั้นแอนโทเนียผ่านเข้ารอบ 3 คนสุดท้าย ล่าสุดในการประกาศผลรอบ 3 คนสุดท้าย แอนโทเนียโพซิ้วสามารถผ่านเข้ารอบ 3 คนสุดท้ายได้สำเร็จ ถือได้ว่ากลายเป็นประวัติศาสตร์ของสาวงามไทย ที่สามารถผ่านเข้ารอบท็อป 3 ในรอบ 35 ปี นับตั้งแต่ปีของปุ๋ยพรทิพย์เมื่อพ.ศ. 2531